สวัสดีค่ะกลับพบกับอาเจนะและทีมงานเพลงติกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาเจนะจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับตัวละครต่างๆ ภายในเกม Home Sweet Home Survive นะคะ เกมออนไลน์แนว Survival Horror รูปแบบ สี่ วี เอส หนึ่ง นะคะ ผลงานจากทีมผู้พัฒนาอิดดาซิลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการในช่วงของ Early Access กันแล้ว ใครที่อยากจะเล่นเนี่ยสามารถไปอุดหนุนทีมผู้พัฒนาคนไทยกันได้นะคะ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้น เอาล่ะ วันนี้เราไปรู้จักตัวละครชุดต่อไปกันดีกว่า ว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยเขามีประวัติน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ค่า status อยู่ที่เท่าไหร่ และ skill ที่ใช้งานมีอะไรกันบ้าง รวมไปถึงรีวิวจากประสบการณ์การเล่นของตัวละครนั้น ดูซิว่าวันนี้ตัวละครที่จะมาพูดถึงมีตัวอะไรกันบ้าง ไปรู้จักกับพวกเขากันเลยค่ะ นิภาสอนศิลป์หรือนิภานะคะ เธอคือตัวละครใหม่จากจักรวาล Home Sweet Home ค่ะ เธอเป็นนักเรียนหญิงนะคะ ชั้นมัธยมธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เธอถูกส่งมาเรียนอยู่ที่โรงเรียนหญิงล้วนนะคะ นิภาค่ะ เธอเป็นเด็กที่มีความฉลาดเฉลียวในหลายด้านนะ แต่ด้วยความที่เธอเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพค่ะ ทำให้ร่างกายของเธอเนี่ยอ่อนแอตั้งแต่เด็ก และด้วยเหตุผลนี้เองส่งผลทำให้เธอเนี่ยเกือบตายจากเหตุการณ์จมน้ำสมัยเด็กๆนะคะ เคราะห์ยังดีที่พี่ชายของเธอเนี่ยได้ช่วยเหลือนิภาได้ทันนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเธอคงตายในเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้วนะคะ แล้วด้วยเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะทำให้เธอเนี่ยเหมือนว่าชีวิตของเธอเนี่ยเสียชีวิตไปครึ่งหนึ่งนะคะ ส่งผลทำให้มันได้ปลุกพลังบางอย่างในตัวเธอขึ้นมา นั่นคือสัมผัสที่หกนั่นเองค่ะ ทำให้เธอสามารถรับรู้และมองเห็นวิญญาณที่อยู่รอบๆตัวเธอได้นะคะ จัดได้ว่านิภาเนี่ยเป็นคนที่มีพลังพิเศษนะคะที่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะคะ จัดได้ว่านิภาเนี่ยเป็นคนที่มีพลังสัมผัสพิเศษที่แข็งแกร่งมากๆ ส่งผลทำให้เรื่องนี้ไปเข้าหูคนที่ใช้เดรัจฉานวิชาต่างๆเนี่ยต้องการตัวเธอนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเธอได้รับการช่วยเหลือจากพี่ชายของเธออีกครั้งหนึ่งนะ เพราะอ๋องค่ะได้ล้างแค้นพี่ชายของเธอเนี่ยผ่านนิภาทำให้ทั้งคู่หนีขึ้นไปบนรถเมล์คันหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยรถเมล์คันดังกล่าวเกิดประสบอุบัติเหตุตกลงไปในแม่น้ำทำให้ทุกคนบนรถเมล์คันนั้นเนี่ยก้าวสู่ภพนิวรณ์ในที่สุดนั่นเองค่ะ ตัวละครนิภานะคะ ค่า status มีดังต่อไปนี้ค่ะ ค่าเลือดอยู่ที่หนึ่งดาว ค่าพลังกายอยู่ที่สองดาว และค่าความชำนาญอยู่ที่สามดาวด้วยกันค่ะตัวละครนิภานะคะ มี skill ที่ชื่อว่าสัมผัสที่หกค่ะ เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของตัวละครนิภาเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะเธอสามารถเห็นวิญญาณได้นั่นเอง เมื่อใดที่วิญญาณอยู่ในสถานะหายตัวหรือว่าล่องหนเนี่ย เราจะเห็นวิญญาณในรูปแบบลางๆ ชั่วระยะหนึ่งนะคะ ส่งผลทำให้เธอสามารถบอกพิกัดหรือว่าตำแหน่งของวิญญาณให้กับสมาชิกในทีมทราบได้ ผลของ skill นี้จะใช้งานได้ทุกๆห้าวินาที เห็นแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ขี้โกงใช้ได้เลยเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวแล้วนี่คะอาจารย์นัทมองเห็นว่าตัวละครนิภาเนี่ยเป็นตัวละครเฉพาะทางจริงๆด้วยค่า status ที่เราเห็นเนี่ยค่ะว่าตัวละครนิภาเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่มีค่าพลังชีวิตน้อยที่สุดในบรรดาตัวละครทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะคะแถมค่าพลังค่า stamina หรือความเหนื่อยล้าเนี่ยก็อยู่ในระดับกลางๆทำให้การวิ่งหนีวิญญาณเนี่ยถ้าโชคไม่ดีนะคะอาจจะถูกฆ่าเป็นอันดับแรกๆเลยก็ว่าได้ แต่ก็ใช่ว่าตัวละครนิภาจะไม่น่าเล่นเอาเสียเลยนะคะ เธอยังมีความสามารถพิเศษอีกข้อหนึ่งนั่นคือค่าความชำนาญที่สูงมากๆ ส่งผลทำให้นิภาเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถทำพิธีได้เร็วมากๆกันเลยนะคะ แล้วยิ่งถ้ากดท่าอีเวนต์ต่างๆแบบไม่พลาดอะไรเลยเนี่ย ก็จะทำให้การทำพิธีเนี่ยเสร็จเร็วมากยิ่งขึ้น แถมยังมี skill มองเห็นวิญญาณทุกครั้งที่หายตัวอีก ซึ่งทำให้เธอเป็นหนึ่งในตัวละครที่เหมาะในการช่วยเหลือทีมเพื่อค้นหาวิญญาณ แล้วก็ทำพิธีได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าให้เทียบกับตัวละครเจนเนี่ยอาจจะคงเล่นตัวละครเจนมากกว่า เพราะว่ามีค่าความเหนื่อยที่สูงมากกว่านั่นเองนะคะ ถ้าให้คะแนนความน่าเล่นของตัวละครนิภาเนี่ยเอาไปเลยสามกะโหลกค่ะ ตัวละครต่อมานาเป้ค่ะ ตัวละครนาเป้ถือว่าเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจักรวาล Home Sweet Home โดยเฉพาะกันเลยนะคะ โดยตัวละครนาเป้ไม่ใช่แดนนี่ทีเฮชนะคะ มีนิสัยดีชอบช่วยเหลือคนอื่น เรียกว่าเห็นเรื่องของคนอื่นเนี่ยสำคัญกว่าของตัวเองเสมอนะคะ จึงทำให้นาเป้เนี่ยเป็นที่รักของทุกๆคนที่อยู่โดยรอบนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนิสัยแบบนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นข้อดีสักเท่าไหร่นะคะ นาเป้นะคะปกติแล้วเนี่ยจะทำงานเป็นผู้รักษาความปลอดภัยตามจุดต่างๆนะคะ แต่นอกเหนือจากงานที่ทำประจำแล้วเนี่ยนาเป้ยังรับทำงานนะคะร่วมกตัญญูในวันที่ไม่ได้เข้ากะอีกด้วยนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ ขณะที่นาเป้เนี่ยเพิ่งออกจากงานที่ทำนะคะกำลังเดินทางกลับบ้าน เขาได้ขึ้นรถเมล์สายมรณะที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นจนทำให้รถเมล์คันดังกล่าวเนี่ยตกลงไปในแม่น้ำทำให้นาเป้ของเราเนี่ยก้าวเข้าสู่ภพนิวรณ์นั่นเองค่ะ ตัวละครนาเป้นี่คะค่า status ต่างๆมีดังต่อไปนี้ค่ะ ค่าพลังเลือดนี่คะอยู่ที่สองดาว ค่าพลังกายนะคะอยู่ที่สี่ดาว และค่าความชำนาญอยู่ที่หนึ่งดาวค่ะ สำหรับตัวละครนาเป้นี่คะมี skill ที่ชื่อว่ายามไม่เหงานะคะเป็นความสามารถที่อาจารย์นัทมองแล้วเนี่ยมันก็ดูทั้งน่าใช้และก็ไม่น่าใช้ในเวลาเดียวกันนะคะเพราะความสามารถของมันเนี่ยเพียงแค่เรามองเห็นออร่าของตัวละครผู้เล่นคนอื่นภายในทีมเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเราใช้ถูกจังหวะจริงๆเนี่ยตอนช่วงที่วิญญาณออกไล่ล่าแล้วเผลอมีคนตายเราใช้ skill นี้เนี่ยก็จะค้นหาผู้เล่นคนนั้นแล้วก็นำดวงจิตของเขานะคะมาชุบชีวิตเพื่อสร้างโอกาสครั้งที่สองได้แหมคิดไปคิดมาเนี่ยในอนาคตก็อยากจะให้ skill ของนาเป้ของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงเป็น skill อื่นๆได้เหมือนกันนะไม่รู้ว่าทางทีมผู้พัฒนาอิดาซิลเนี่ยได้คิดไว้หรือเปล่านะคะว่า skill ที่สองของนาเป้เนี่ยจะเป็น skill อะไรนะ ถึงแม้ว่าส่วนตัว skill ของนาเป้เนี่ยจะไม่ค่อยน่าใช้สักเท่าไหร่ แต่อาจารย์นัทมองว่าตัวละครนาเป้เนี่ยเหล่าเกมเมอร์ของแก๊งอาจารย์นัทเนี่ยเขาเล่นตัวนี้เป็นหลักกันเลยนะคะ หน้าที่หลักๆของเขาคือการค้นหาไอเทมตามหีบต่างๆ แล้วก็ใช้เป็นตัวล่อวิญญาณร้ายได้เป็นอย่างดีนะคะ ด้วยความสามารถที่พลังกายหรือค่า stamina ของนาเป้เนี่ยสูงที่สุดในบรรดาตัวละครทั้งหมดนะคะทำให้นาเป้ของเราสามารถที่จะวิ่งออกหาไอเทมต่างๆ หรือมักจะกลายเป็นตัวละครนะคะที่ถูกใช้เป็นตัวล่อวิญญาณจากเพื่อนๆภายในทีมได้เป็นอย่างดีนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆในทีมเนี่ยสามารถไปทำพิธีได้นั่นเองนะคะ ส่วนค่าพลังชีวิตของนาเป้นะคะจะอยู่ในระดับกลางๆทำให้ทนไม้ทนมือจากการถูกสังหารได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แต่ข้อเสียหลักๆของตัวละครนาเป้เนี่ยก็คงเป็นเรื่องของค่าความชำนาญที่ต่ำที่สุดในบรรดาตัวละครทั้งหมดนะคะ จึงทำให้เป็นตัวละครที่ไม่เหมาะจะนำมาทำพิธีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่มีทางเลือกเนี่ยนาเป้ก็ทำพิธีได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าหลอดจะขึ้นช้ากว่าชาวบ้านเขาเท่านั้นเอง แม้ว่าข้อเสียในเรื่องของ skill จะเยอะไปหน่อยนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของความสามารถในการทำพิธีนะคะ แต่ตัวละครนาเป้เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผู้เล่นเนี่ยใช้กันเยอะมากๆ รวมไปถึงอาจารย์ก็เลยขอยกให้ไปเลยละกันว่าตัวละครนาเป้น่าเล่นมากๆ เอาไปเลยห้ากะโหลกค่ะ จบกันไปอีกหนึ่งตัวค่ะสำหรับไกด์แนะนำตัวละครจากเกม Home Sweet Home Survive ใน part ที่ สอง ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบรายละเอียดต่างๆนะคะที่อาจารย์ทำขึ้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สุดท้ายนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใด ทางอาจารย์และก็ทีมงานขอกราบอภัยมาณโอกาสนี้กันด้วยนะคะ ติดตามข่าวสารอื่นๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เพลย์ ดอท คอม ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่ทางอาจารย์ตั้งใจทำขึ้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับวันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ